ถูกจับตาสถานะความสัมพันธ์แท้จริงแล้วกำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่าสำหรับคู่ของไม้ วฤษฎิ์สิริสันธนะกับอุ้มอิษยา หอสุวรรณโดยทางไม้วฤษฎิ์ก็ได้ออกมาเผยให้ฟังว่าก็สนิทกันมากเพราะได้ร่วมงานละครกันมา3 เรื่องแล้วแต่ยังพูดว่ารักเกิดในกองถ่ายไม่ได้สถานะก็ใช้คำว่าสนิทกันเป็นพิเศษที่จะเลื่อนเป็นแฟนก็ยังตอบไม่ได้และยังไม่ขอพูดถึงอนาคตเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นถามว่าลุ้นขึ้นไหมก็ตอบไม่ได้ทุกอย่างเป็นไปได้หอมดแต่ถ้าตอบไปแล้วเกิดไม่จริงกลัวจะกลืนน้ำลายตัวเองทั้งนี้ในการทำงานน้องเขาก็เป็นดาราผู้หญิงที่สนิทที่สุดกับสเปคที่เคยให้สัมภาษณ์ไปก็บอกว่าต้องหน้าตาสวยหุ่นดีขำๆแต่พอมีอายุก็ไม่ถืออะไรมากแล้วขอที่อยู่แล้วสบายใจก็โอเคซึ่งกับน้องเขาก็ดีทำเวลางานด้วยกันนกก็จะสนิทและเจอกันบ่อยส่วนที่เหมือนจะคบกันแล้วแต่ไม่กล้าบอกกลัวแฟนคลับจะรับไม่ได้ก็ความสัมพันธ์ยังบอกไม่ได้แค่บอกว่าสนิทกันพิเศษเท่านั้นมองว่าแฟนคลับก็แยกออกจะคบใครหรือไม่คบใครยันได้ไม่เกี่ยวกับเรตติ้งหรือกระแสอะไรแน่นอน